OTOPขายดีSME ขายรวยครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทนะครับผมทำรายการนี้เวลาเรียนเชิญธุรกิจไปนะครับเขาก็จะถามคำถามหนึ่งก็คือว่ารายการนี้เปิดโอกาสเฉพาะ OTOP เหรอนะครับไม่นะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับธุรกิจทุกประเภทนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูรายการนี้อยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับเข้าไปที่ Google ก็ได้นะพิมพ์ชื่อรายการเลย OTOPขายดีSME ขายรวยเจอแน่นอนครับเชิญครับคุณแนทมีข้อคิดอะไรมาฝาก
ข้อคิดที่มาฝากวันนี้ค่ะ ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่ใช้ความพยายามค่ะ
แน่นอนเหมือนอย่างเช่นธุรกิจนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญท่านแนะนำตัวครับ
ครับผมชื่อธีรพัฒน์เลิศศิริประภานะครับชื่อเล่นชื่อบอลนะครับ
ครับ
เป็นทำเจ้าของยิมมวยชื่อ Legend Thai Boxing นะครับ
ครับ
อยู่ที่สาทรซอย6แล้วก็ปิ่นเกล้าครับ
ครับ Legend Thai Boxing นะฮะสาทรซอย
ครับผม
6 แล้วก็ปิ่นเกล้าแถวไหน
แล้วก็ ปิ่นเกล้าเนี่ยเราอยู่ใน community mall ชื่อว่า The Sense ครับ
โอเคนะฮะไปตามหาได้นะครับแต่ว่ามาดูก่อนว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไงหน้าตาค่ายมวย
ครับผม
Legend Thai Boxing เป็นยังไงอ่ะจุดเด่นของเขาคือ
ครับจุดเด่นของผมนะครับก็คือว่าเราจะคำว่า Legend นี่คือมันตำนานมวยไทยถูกไหมครับเราจะมีของเราเนี่ยคือการสอนการเรียนการสอนเนี่ยจะคิดสูตรหลักสูตรมาจากตำนานมวยไทยโดยผุดผาดน้อยวรวุฒิครับ
โอเคนะครับเป็นนักมวยนะฮะผุดผาดน้อยวรวุฒิเนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับดังมากถ้าเกิดว่าคนติดตามเรื่องมวยเนี่ยนะฮะหมัดมวยมวยเพราะนั้นก่อนอื่นที่จะสอนคนอื่นเขาได้แน่นอนต้นทางคือต้นฉบับเนี่ยตัวจริงต้องมา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นนะครับค่ายมวย Legend Thai Boxing จึงไม่กลัวใคร
ใช่ครับผม
โอเคครับจะเรียนรู้เพื่อจะนำไปสู่การเล่นจริงจังหรือจะเป็นการออกกำลังกายก็ได้
ใช่ครับผม
โอเคครับไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนเดี๋ยวมารู้จักกันนะครับ iTop Plus ผู้นำในการตลาดออนไลน์ครบวงจรน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน 2 Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจรเอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร thaiherbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึง Thai Herb Bit หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งและงานหนังทำมือแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนติดต่อโฆษณาออกรายการได้เลยนะครับอ้าวเต็มที่เลยครับเชิญคุณแนะนำเลยนะฮะค่ายมวยของคุณชื่อว่าค่าย
ครับ Legend Thai Boxing ครับผม
Legend Thai Boxing เปิดที่ปิ่นเกล้าแถวไหน
ครับผม ปิ่นเกล้านี่ปิ่นเกล้านี่เป็นสาขา2นะครับอยู่ที่
สาขา 2
Community Mall ชื่อว่า The Sense ครับอยู่ข้างๆข้างๆเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ
โอเค โอเคครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่สาทร
สาทรซอย6ครับผม
ซอย6นะครับไปดูภาพครับภาพนี้บอกอะไรฮะ
ครับผม อ๋ออันนี้ออกเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยท่าแม่ไม้มวยไทยครับผม
ครับเอาเป็นว่าที่นี่เนี่ยนะครับคือเรียนรู้กันได้อย่างจริงจังนะครับ
ครับ
มีเปิดบริการอะไรบ้างครับที่จะใช้บริการ Legend Thai Boxing
คือของเราเนี่ยเราสอนมวยไทยแนวใหม่ครับคือเดี๋ยว
ครับเป็นไง
นี้ผู้หญิงเนี่ย นิยมนิยมมาออกไลมาออกกำลังกายโดยมวยไทยซะส่วนใหญ่ครับเดี๋ยวนี้ครับผู้หญิงสมัยใหม่ครับผมแล้วเราก็เปิดมาใช้ตอนนี้เราเปิดมาเนี่ยภายในยังไม่ถึง1
โอเคครับ
ปีเรามี2 สาขาแล้วครับผม
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ในภายในยิมเนี่ยถ้าเป็นส่วนของสาทรเนี่ยเราก็มีมวยไทยมี coffee shop แล้วก็มีนวดแผนไทยด้วยครับ
โอเคเข้าไปเรียนมวยเนี่ยนะครับต้องเริ่มจากอะไรยังไงแล้วค่าเรียนอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อค่าเรียนนะครับค่าเรียนเนี่ยของเราเนี่ยเริ่มต้นที่500 บาทครับต่อหนึ่งครั้งครับต่อหนึ่งครั้งเนี่ย1
ครับ
ชั่วโมงครึ่ง นะครับแล้วก็
เขาจะสอนยังไงอะไรบ้าง
สอนมวยเนี่ย การเรียนมวยเนี่ยสอนตั้งแต่ basic แรกว่าถ้ายืนยังไงถ้าวิธียังไงแล้วก็เราก็จะบอกว่าทางคุณครูก็จะบอกว่าเฮ้ยการเรียนมวยนะไม่ใช่การที่เรียนมวยเพื่อไปชกต่อยหรือไปอะไรเราเรียนมวยเพื่อสุขภาพดีและไว้ป้องกันตัวครับ
ผมเห็นมีแต่สาวๆวัยรุ่น
ใช่ครับผม
น่ารักน่ารักไปเรียนมวย
ใช่ครับก็มีดาราและผู้หญิงน่าน่ารักน่ารักส่วนใหญ่ผู้หญิงของผมเนี่ยที่ยิมมวยไทยผมเนี่ยประมาณ90%เป็นผู้หญิงหมดครับ
เขาต้องการอะไรฮะในการไปเรียน
เขาต้องการคือตอนนี้ผู้หญิงเนี่ยเขาเชื่อว่าการต่อยมวยไทยเนี่ยทำให้สุขภาพดีครับ แล้วก็หุ่นกระชับลดได้ทุกส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ อ๋อนะครับผู้หญิงกลับเยอะกว่าผู้ชายซะอีก
ครับผม ก็ประมาณ90%ครับ
คือเป็นแล้วทีนี้ถามว่าไปเรียนมวยไปฝึกมวยนะครับกับการไปออกกำลังกายตามฟิตเนสต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงตามความรู้สึกของคุณนะ
คือผมคิดว่า
ทำไมถึงจับธุรกิจนี้ฮะ
คือส่วนตัวเนี่ยผมออกกำลังกายด้วยมวยไทยประมาณปีกว่าใช่ไหมครับแล้วผมเห็นว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะยากมากพอมีลู่ทางเราก็เลยเรามีที่ที่ทำเลค่อนข้างดีครับเพราะสาทรเราประมาณ1
ครับ ครับ
ไร่กว่า สำหรับเราก็เลยตัดสินใจเปิดโรงเรียนมวยไทยครับ
โอเคนะฮะเป็นว่าความเขาเรียกความพร้อมของคุณเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอเคครับสรุปง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะไปที่นี่นะฮะ
ครับ
ที่ Legend Thai Boxing เนี่ยนะครับมีอะไรให้บริการบ้าง
ครับของเราเนี่ยนะครับคือมาเนี่ยมาเสื้อกับกางเกงพอที่เหลือเนี่ยเรามีนวมให้มีผ้าพันให้มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้ามีทุกอย่างให้บริการของเราเนี่ยเหมือน5
อ๋อมีนวมให้ด้วยโอเค
ดาวแต่ราคาประมาณ3 ดาวครับ
ในภาพนี้เป็นลูกค้าหรือว่านางแบบครับ
อันนี้เป็นลูกค้าครับที่มาประจำครับ
ลูกค้าที่มาประจำนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
นะครับไม่ใช่นางแบบที่เขาเซตมานะครับ
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ปรับเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองใหม่นะฮะการไปที่ค่ายมวยเพื่อฝึกออกกำลังกายเนี่ยนะครับสาวๆชอบมากเพราะว่าได้ body ที่สวยงาม
ใช่ครับผม
แล้วก็ยังได้ศาสตร์ตรงนี้ไปป้องกันตัวด้วยนะฮะโอเคเชิญคุณแนทครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ Here we are presenting Legend Thai Boxing. If you want to learn the technique, correct technique from the boxing and also have fun while working out, Learning Thai Legend Boxing Gym offer you everything with variety of boxing courses and professional trainers. For more information, please check out the website and number below the screen.
ครับก็ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับหลายคนก็ให้ความสนใจนะครับกับค่ายมวยนี้เป็นค่ายมวยที่ได้มาตรฐานหลายคนมีค่ายมวยอยู่ใกล้บ้านแต่ว่าถ้าต้องการมาตรฐานแล้วก็รับประกันว่า Legend Thai Boxing นี่ก็ตอบโจทย์เลยครบถ้วนนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ที่สำคัญเนี่ยนะครับไปเดี่ยวไปกลุ่มมีราคาโปรโมชั่น
ครับมีครับผม
โอเคนะครับสุดท้ายมีอะไรจะฝากไหมฮะวันนี้คุณมองอนาคตของธุรกิจประเภทนี้เป็นยังไง
ครับก็เหตุผลหลักๆเนี่ยที่ผมทำยิมมวยค่ายมวยไทยเนี่ยผมต้องการให้มวยไทยสู่ตลาดโลกครับคือในเวลาอันใกล้เนี่ย1
ครับ
ถึง 2 ปีเนี่ยเราพยายามจะเปิดให้ได้5สาขาครับและในทางกลับกันภายใน3-4ปีถึง5ปีข้างหน้าในตลาด
ครับ
AAC เราจะไปให้หมดครับ
โอเคนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาไปได้เพราะวันนี้เขาปูพื้นฐานที่ประเทศไทยของเราได้อย่างครบสมบูรณ์ครับขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ค่ายมวย Legend Thai Boxing นะฮะคุณธีรพัฒน์เลิศสิริประภาหรือคุณบอลนะฮะ2สาขาไปใช้บริการดูนะครับไปสืบค้นเขาได้เข้า Google พิมพ์คำว่า Legend Thai Boxing เจอเลย
ใช่ครับผมหรือว่าแค่พิมพ์ว่าเรียนมวยไทยมวยไทยก็เจอของเราหมดเลยครับ
ถูกต้องไหม อะไรประมาณนี้นะครับเรียนมวยไทยมวยไทยไปเจอทำความรู้จักกันนะครับที่นี่ครับสมบูรณ์แบบครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
OTOPขายดี SME ขาย
รวยครับ
รวย